มาในช่วงสนทนาของแหล่งข่าวชาวใต้ในวันนี้นะคะอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยเราจะมาพาไปแลกเรื่องของงานวิจัยสู่การปฏิบัติได้จริงโดยเฉพาะการวิจัยที่มาจากสมุนไพรด้วยนั่นเองนะคะกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรกอบุญเฮิร์บนั่นเองค่ะผู้ที่จะมาให้รายละเอียดกับเรานะคะวันนี้ค่ะก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรอาทิตย์สกุลเพือกรองคณบดีฝ่ายพันธกิจเพื่อสังคมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนภาษากันเลยเราใช่ค่ะพูดภาษากลางกันเลยเพื่อจะได้เข้าใจกันด้วยเพราะว่างานสมุนไพรเนี่ยมันต้องสร้างความเข้าใจอย่างแพร่หลายแต่ว่าถามอาจารย์ก่อนว่าบทบาทแล้วก็ภารกิจของคณะเภสัชศาสตร์มอ.กับการส่งเสริมงานวิจัยในส่วนของสมุนไพรให้กับผู้ประกอบการเนี่ยเรามีบทบาทภารกิจยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนโหมดกันก่อน ใช่ค่ะ อืม
ครับ ก็คณะเภสัชศาสตร์มอนะครับ มีพันธกิจหลักเลยคือช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อืม
ทั้งในด้านเทคโนโลยี งานวิจัย
ค่ะ
ต่อยอดไปจนถึงเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
เราเห็น pain point ของผู้ประกอบการมากมายนะครับ ที่ว่า มีความ ไม่สามารถที่จะทำพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ โดย
ค่ะ
อืม
เฉพาะพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
อืม
ค่ะ
ครับ ก็เลยมีโรงงานขึ้นมานะเรามีโรงงานอยู่2โรงหนึ่งคือโรงผลิต
อืม
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ
ค่ะ
อีกโรงหนึ่งก็คือโรงผลิตเครื่องสำอาง
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อ
ซึ่งโรงผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยก็คือเป็นยา ก็อย่างพวกยาฟ้าทะลายโจร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ยาขมิ้นชันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งยาฟ้าทะลายโจรกับขมิ้นชันเนี่ยก็จะเป็นโรงงานแรกของเราที่ผลิตออกมา เพื่อที่จะให้
อืม
โรงพยาบาลหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับสมุนไพรที่ดีมีคุณภาพใช้
อ
ค่ะ
ครับผม
ืม
ส่วนโรงงานเครื่องสำอางเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็ได้รับทุนสนับสนุนของกลุ่มจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ที่ทำโรงงานเครื่องสำอางภายใต้โครงการเครื่องสำอางฮาลาล
อ
นะคืรับ
ม
อ๋อ
ก็เราจะพัฒนาพวกเครื่องสำอางเนี่ย จริงๆมีทั้งสมุนไพรแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
เครื่องสำอางที่เป็นเครื่องสำอางทั่วไปด้วย
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
เครื่องสำอางที่เราอยากจะเน้นมากๆก็คือเครื่องสำอาง สมุนไพรเพราะว่ามันมีการนำเอาองค์ความรู้จากงานวิจัยเรามาต่อยอดได้ครับ
อืมค่ะตอนนี้ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยของคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยค่ะของมอที่ร่วมกับผู้ประกอบการเนี่ยตอนนี้มีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างคะ
อืม
โอ้จริงๆมีเยอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างชัดเจนก็คือของกอบุญเฮิร์บเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือมีเป็นพวกทั้ง ยาที่อยู่ข้างหน้านะครับก็จะเป็นยาหม่อง
ยาหม่อง อ๋
อืม
นะครับแล้วก็มียาดม
อ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของเครื่องสำอางเนี่ยก็จะมีทั้งแชมพูแล้วก็สบู่นะครับเป็นสบู่เหลวอาบน้ำ
อืม
ถ้าลองดูในรายละเอียดนะครับก็เป็นพวกแชมพูที่เป็น ส่วนประกอบของสารสกัดทองพันช่างซึ่งได้จากงานวิจัยของอาจารย์ภายในคณะของเราเอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งตัวกวาวเครือขาว ขมิ้นชันพวกนี้ก็จะเป็นงาน
ค่ะ
Product Champion ของเราทั้งนั้นครับ
โอ้โฮ
ค่ะโอ้โฮถือว่าเป็นสมุนไพรที่แบบหลายๆคนบางคนเนี่ยก็คือคุ้นหูอยู่แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เฮ้ยสามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขนาดนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ ใช่คือเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
อย่างผู้ประกอบการที่สนใจหรือว่ามีผลิตภัณฑ์สมุนไพรอยู่แล้วแล้วต้องการให้ทางมอเนี่ยเข้ามาช่วยด้านผลลัพธ์ที่ได้จากการวิจัยต่อยอดเนี่ยจะต้องทำยังไงติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
อืม
โอ้ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการปฏิบัติการทางเภสัชศาสตร์นะครับ
อืม
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
074288911
ค่ะ
นะครับ
อืม074-288-911
ครับ
อันนี้ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะให้นำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปวิจัยก็สามารถติดต่อไปได้
ใช่ครับ
อืมอย่างเขาเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อืม
จริงๆคือการช่วยเหลือมันมีหลายประเภทเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ เริ่มต้นเลยว่า สมุนไพรนี้มีศักยภาพอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับโจทย์วิจัยนิดนึง
อืม อืม ค่ะ
ว่าดูว่ามันมีฤทธิ์อะไรมีอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
บางคนบางภาคเอกชนบางที่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากรู้ทำตั้งแต่ต้น
อื
ครับ
อืม
ม
คือเขาก็จะได้เป็นเหมือนว่ามีความเป็นเจ้าของตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ก็จะมาจ้างวิจัยในส่วนตรงนี้
อ๋
อืม
อันที่สองคือเป็นสมุนไพรที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว
อ ค่ะ
แล้วอยากจะต่อยอดอ่ะ อันเนี้ยได้เลยเราให้ ความช่วยเหลือตั้งแต่การสกัด
อืม
หรือว่าการเตรียมสารสกัด
อืม
ค่ะ
เอาสารสกัดนั้นไปทำเป็นตำรับต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นอย่างคล้ายๆของกอบุญอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
เราได้ทำให้เห็นละว่าเนี่ยเรา ทำได้นะครับ
อืมถ้าพูดถึงความสำคัญเนี่ยค่ะหลายคนอาจจะมองว่ามันจำเป็นมากเหรอที่ต้องมีการวิจัยแบบเนี้ยค่ะถ้าหากว่าพูดถึงผลประโยชน์ที่ต้องได้รับหลังจากที่แบบเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาวิจัยแล้วเนี่ยแล้วก็มันจะเป็นความต้องการของตลาดเนี่ยในส่วนนี้มันความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะคะ
อืม ใช่
งานวิจัยสำคัญมากนะครับเพราะว่างานวิจัยเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย มีข้อมูล
อืม
ที่จะช่วย back up ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อืม
ทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
อืม
แม้กระทั่งหมอเอง
ค่ะ
หรือว่าคนใช้ทั่วไปเองเนี่ยพอเรารู้ว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีงานวิจัยมารองรับเนี่ยมันจะรู้สึกมั่นใจขึ้น
ค่ะ
อ
แล้วก็เป็น
ื
อืม
สิ่งสำคัญด้วยที่ประเทศเราจะต้องพัฒนากันต่อด้วยงานวิจัยครับ
ม อื
ค่ะมันก็ทั้งสองด้านเนาะทั้งเรื่องของงานวิจัยนักวิจัยเองก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่วิจัยเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงเกิดประโยชน์กับคนในพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
ม ใช่ มีความปลอดภัยอืม
ใช่ทีนี้อย่างคนที่นำผลิตภัณฑ์ไปใช้พอมีงานวิจัยรองรับเขาจะได้รู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่นำมาโชว์ในรายการวันนี้เนี่ยมีกี่กลุ่มแล้วก็มีกี่ประเภทแล้วก็มีอะไรบ้างคะอาจารย์
โอเคครับวันนี้ก็จะมี2กลุ่มหลักๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นยานะครับ
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีฟ้าทะลายโจรมี
ค่ะ
ขมิ้นชันนะครับแล้วก็เป็นพวกยาดมแล้วก็ยาหม่องนะครับยาหม่องก็จะเป็นยาหม่องไพล
อืม อ๋อ
กับพญายอ
โอ
ค่ะ
สองตัวนี้นะครับ
เคก็คือมันมีสอง
ทีนี้เอาเราแบบ
อ่า
กลุ่มก็คือกลุ่ม่สมุนไพรกับกลุ่มเครื่องสำอางอ่ะ
ใช
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราเอาเป็นตัวกลุ่มยาก่อนที่เป็นสมุนไพรอย่าง
เริ่มจากด้านหน้าอาจารย์เลย
ใช่
นะครับ
ค่ะอย่างกล่องสีเขียวตรงนี้เนี่ยเป็น
สีเขียว
เกี่ยวกับอะไรคะ
ตัวนี้นะครับเป็นยาฟ้าทะลายโจรครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็จะช่วยหลักๆเลยคือช่วยแก้ไข้ช่วยอาการเจ็บคอ
อ
อืม
ครับที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย
ืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเราเนี่ย ไม่สบายมีไข้แล้วมีเจ็บคอเล็กน้อยเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ต้องวิ่งเข้าหายาปฏิชีวนะก็สามารถใช้
ค่ะ
อืม
ยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยรักษาตัวเองไปได้ก่อน
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอถ้าสมมุติว่าอาการเจ็บคอไม่ดีขึ้นหลังจากที่เราใช้ไปสักประมาณ3วันแล้ว
อืม
อันนั้นนะค่อยไปหาหมอเพื่อที่
ค่ะ
ค่ะ
จะ รักษาด้วยยาแผนปัจจุบันต่อไปก็ได้ครับอันนี้เป็นการ
อื
อืม
ดูแลตัวเองเบื้องต้น
ม
สีเหลืองๆส้มๆกล่องด้านหน้าน้องสาวเลยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไร
อืมนี่เป็นกล่องแบบนี้
โอเคครับตัวนี้เป็นขมิ้นชันนะครับ
คะ
อืม
ขมิ้นชันถ้าคุยถึงเรื่องขมิ้นชันนี้
ค่ะ
ค่ะ
คนใต้ยืดอกได้เต็มอกเลยว่า
ใช่
ดีที่สุดต้องอยู่ที่ภาคใต้
อ๋
ถูก
ดีที่สุดไม่ใช่แค่ในประเทศนะดี
อ
ค่ะ
ที่สุดในโลก
โอ
ทำไมคะต้องอยู่ที่ภาคใต้
้เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีสารที่มีชื่อว่าเคอร์คูมิน
คือคุณ
สารที่มีชื่อว่าเคอร์คูมินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เป็นสารออกฤทธิ์หลัก
อื
ของตัวขมิ้น
ม
ดีที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดพังงาสองที่เนี่ย
ค่ะ
ก็ตรงบริเวณตรงเขา ที่เป็นเขื่อนรัชประภาตรงนั้นครับ
อืม
ตัวนี้แก้อะไรคะอาจารย์
ตัวนี้จะช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
แล้วก็ถ้ามันมีการสกัดไปเป็นสารสกัดขมิ้นชันเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็จะช่วยในการรักษาอาการข้อเข่าอักเสบได้
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อถึงขั้นนั้นเลย
ข้อเข่าไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
ใช่ครับ
เอางั้นเอายาขมิ้นชันไปทานเลยค่ะ
ต้องทานยังไงล่ะคะคุณหมอ
อืมปกติถ้าหากว่าต้องทานเนี่ยค่ะ
ถ้าทานแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยครั้งละ1-2เม็ด
ค่ะ
1-2 เม็ด
ครับวันละ4ครั้ง
วันละสี่ครั้ง
ครับหลังอาหาร
อ
อ๋อก็คือหืมายถึงว่าเช้ามาทาน
ม
ครับ
เที่ยง
หลัง
เย็น
ทาน
อาหารตาม
ครับ
อ๋อแล้วก็ตอน
มื้อตามปกติ
เย็นแล้วก็ก่อนนอนอีกเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อเห็นไหมเป็นสมุนไพร
ก็แต่ว่าถ้าหายแล้วก็หยุดได้ครับ
อ๋อ
อืมไม่ต้องกินต่อเนื่องก็ได้อ่ะกลุ่มด้านล่างบ้างค่ะ
ใช่ครับ
ก็
กลุ่มด้านล่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาในกลุ่มยาก่อน
เดี๋ยวยังมียาอีกอันยาอีกอันหนึ่งอยู่ด้านหน้า
ใช่เอาที่เป็นกลุ่มยาก่อน
ยาหม่อง
โอเค
อาจารย์อืม
ยาหม่องยาดมอาค่ะ
ยาหม่องกับ ยาหม่องเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการของ ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
อย่างพวกยาหม่องไพลก็ตัวนี้น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าใช้แก้ปวดเมื่อย
ค่ะ
ยาหม่องไพรต้องเป็นสี
ใช่ครับ สีเหลือง
อ๋
ครับ
เหลืองอ๋อยาหม่องไพร
อ
ครับ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นยาหม่องพญายอใช้แก้แมลงสัตว์กัดต่อย
ค่ะ
สีเขียวไหมคะอ๋อสีเขียวเหมือนพวก
สีเขียวครับใช่ครับสีเขียว
อืม
ถ้าอนุก็แซมบักอะไรใช่ไหมที่เราใช่
แซมบัก
จะ
เรา
วิก
คล้ายๆกัน
ทาแต่อันนี้
ยาหม่องของที่พัฒนาให้กอบุญเนี่ยก็เป็นตามความต้องการของผู้ประกอบการเลยคือไม่ใส่สี
ไม่ใส่สี
ใช่
อืม
เอาเป็นตัวเดิม
ครับสีที่เห็นเนี่ยจะเป็นสีจากธรรมชาติ
สีขาว
ค่ะ
ก็ออกเหลืองๆนิดนึงกับเขียวๆ
อ๋อ
เป็นสีของเขาเลย
นิดนึงก็เป็นสีของสารสกัดครับ
อ๋อ
เอออย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่อย่างกลุ่มยาหม่องเนี่ยมันเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติ
ยังไง
ครับ
ทำไมเขาถึงให้ความสนใจอะคะ
คะ
คือ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขาจะชอบใช้
อืม
โดยเฉพาะพวกยาหม่องสีเขียว
ค่ะ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่า เหตุผลที่แท้จริงคืออะไรเนาะแต่ว่าคือมักจะขายดีในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นยาหม่องสีเหลืองเนี่ย ก็จะเป็น อาจจะมีชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยครับที่ใช้กันอยู่
อืม ถ้าหากว่าคนที่ต้องการเอาไปนวดตามร้านนวดเนี่ยค่ะต้องใช้ตัวไหนคะ
ได้เลย ได้ทั้งสองตัวเลยครับ
ได้ทั้งสองตัวได้ทั้งสีเหลืองแล้วก็สีเขียวต้องบอกว่าตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยในสถานบริการร้านนวดเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียชาวจีนเนี่ยก็คือเขาต้องมีนะยา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
หม่องในการเอาไปนวดเพราะเขาชอบมากมันหอมมันช่วย
อ่า
มันเย็นมันผ่อนคลายนี่ก็เป็นกลุ่มของยา
ถูกต้อง อืม ใช
นอก่จากนี้ค่ะนอกจากกลุ่มยาแล้ววันนี้ก็ยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ
เครื่องสำอาง
ความสำอางด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างด้านหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
อืม
อ่า
เอาเริ่มจากฝั่งขวดที่เป็นขวดขุ่นก่อนด้านฝั่งนี้
<laughs> โอ
ขาวฝั่ง
ค่ะ
เคตัวนี้จะเป็นเจลอาบน้ำผสมสารสกัดกวาวเครือขาว
นี้ กาวเครือขาว
อ่าฮะ
มันคือ
มันช่วย
กวาวเครือขาว
อะไรคะอาจารย์
อะไรคะ
เนี่ยจะเป็น ถ้าทางภาษาทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนก็คือมันมีฤทธิ์คล้ายๆกับฮอร์โมนเพศหญิง
ค่ะ
อ่า
อ่า ในคนที่ อาจจะเป็นผู้หญิงหมดประจำเดือนหรือว่าจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้หญิงหมดประจำเดือนก็ได้นะก็คือเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ทั่วไปก็ได้ผู้ชายใช้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยจะใช้แล้วจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดี
อ๋อ
นะครับ คนจริงๆคือที่เน้นไปว่าผู้หญิงหมดประจำเดือนเนี่ยก็คือว่าเขาจะไม่มีการสร้างเอสโตรเจน
ค่ะ
ค่ะ
การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยก็จะทำให้เขาผิวเปล่งปลั่งขึ้น
อ
อ๋
เพราะการที่ผู้หญิงขาด
ื
อ
ม
เอสโตรเจนไปก็จะทำให้ มีภาวะชราขึ้น
อื
ประมาณนั้นครับ
อืมจะได้ไม่แก่ไวนั่นเอง
ม โอ้โหพูดซะอยากจะ
อ่า <laughs>
พูดซะอยากจะจับแล้วไปซื้อไปใช้เลยค่ะ
ผิวพรรณจะได้เปล่งปลั่งปรุ้งปริ้งไงเวลาเอาไปใช้น่ะ
ถูก ถูกต้องถ้าหากว่าถัดมาล่ะคะเป็นตัวไหนยังไงเอ่ยสีเขียว
สีเขียว
สีเขียวเป็น น่าจะเป็นเจลอาบน้ำตะไคร้ใช่ไหมครับ
อ๋
อ่าใช
ตะไคร้
อตะไคร
่
ตะไคร้ตัว้นี้เป็นตะไคร้บ้านนะครับเราใช้น้ำมันหอมระเหย
ค่ะ
จริงๆคือกลิ่นในท้องตลาดมันจะมีอยู่หลายแบบไอ้นี้คือเราใช้น้ำมันหอมระเหยตะไคร้เลยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันพรีเมียมขึ้นมาหน่อย
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อืม
ก็คือน้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาจากตัวของตะไคร้เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ช่วยให้ผ่อนคลาย
อ
อ
ครับก็
ื
ืม
สำหรับคนที่
ม
อยากหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆใช้ได้เลย
อ๋อนี่อย่างที่เราเห็นดูตัวหน้าบรรจุภัณฑ์ก็จะมีเขียนอยู่นะเป็นรูปอยู่ว่าเออ
ค่ะ ใช
ใช่
เป็น่ตัวตะไคร้สีเขียวส่วนสีเหลืองถัดมาก็จะเป็นขมิ้นไหมคะ
ถัดมาล่ะคะ
อ่า
เหมือนขมิ้น
สีเหลืองก็คือขมิ้นนะฮะขมิ้น
อา
ก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็น Product Champion
ค่ะ
ค่ะ
ขมิ้นเนี่ยถ้ามาเมื่อกี้เราพูดถึงสารเคอร์คูมินใช่ไหม
ค่ะ
อา
สารเคอร์คูมินเนี่ยก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี
ค่ะ
อืม
ก็จะช่วยป้องกันผิวจากมลภาวะแสง UV อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะช่วยป้องกันได้
อ๋อ
นะเจลอาบน้ำตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวแรกๆเลยที่เราออกมาเพราะว่า
ค่ะ
เราอยากจะชูขมิ้นซึ่งเป็นวัตถุดิบของทางใต้แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ ตัวของสูตรของสบู่เนี่ย เป็นสูตรที่อาจารย์ ของคณะเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาด้วยตัวท่านเอง
อืม
โอ
ก็
อืม้
มีความสำคัญนะครับ
อาจารย์เล่นพูดมาทั้ง3ตัวนี้เนี่ยอยากจะจับจองทั้ง3ขวดเลยอะค่ะ
เล็งไว้ก่อนนะลูกนะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวเจอกันแต่ว่ายังมีฝั่งด้านหน้าของอาจารย์อีกด้วย
เดี๋ยว ใช
ครับผม
ฝั่ง่นั้นจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรคะ
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแชมพูนะครับ
สำหรับผมก็มี
แชมพูอ๋อ
ใช่
อาบน้ำแล้วทาตัวแล้วไม่พอนะคะต้องสระผมด้วยในส่วนของผมตัวแรกค่ะอยากจะถามตัวฝั่งริมสุดเลยฝั่ง
ผมต้องหอมและสวยด้วย
ฝั่งสีน้ำตาลเนี่ยครับ
ขวา ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นแชมพูของผสมสารสกัดทองพันช่าง
ทองพันช่าง
ทองพันช่างเนี่ยจะใช้ในการรักษารังแค
อ๋
มันมีฤทธิ์ต้านเชื้อ
อืม
อ
ราซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของรังแค
ค่ะ
ค่ะ
ครับ นี่ก็เกิดจากงานวิจัยของอาจารย์เราเหมือนกันนะครับก็ท่านพัฒนาสารสกัดตัวนี้ขึ้นมาให้มีสีเขียวที่ลดลง
อืม
นะครับแล้วก็เอามาผสมในตัวของแชมพูสระแล้วก็จะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่อง
อืม
คันที่หนังศีรษะมีรังแคอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะบรรเทาลงไปได้
อ
อื
ครับ
ื
มเนี่ยใครตอนนี้ใครฟังอยู่แล้วชอบเออฉันเป็นรังแคเองก็จับจอง
ม ลองมาใช้ดูได้
ถูกต้องตัวที่สองล่ะคะ
นอกจากนี้ล่ะคะ
ตัวต่อมาเป็นมะกรูดนะครับ
มะกรูดอันนี้ขึ้นชื่อ
มะกรูด
ขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
มะกรูดเนี่ยเราใช้น้ำมันผิวมะกรูดสกัดเย็น
ค่ะ
อ๋อ
ตัวน้ำมันผิวมะกรูดสกัดเย็นเนี่ยจะ มีสรรพคุณที่ช่วยในการบำรุงเส้นผม
ค่ะ
ทำให้ผมดกดำ ครับ
อืม
ตัวนี้จะขายดี
มะกรูดขายดี
เพราะว่ากลิ่นมันหอมด้วยครับ
ใช่เพราะมะกรูดจะ
ฮะ
อืม
ขึ้นชื่อเรื่องของการบำรุงเส้นผมอยู่แล้วสาวๆจะรู้จักกันดี
ใช่ค่ะ ถูกต้องถ้าเห็นมะกรูดเมื่อไหร่เนี่ยคือเก็บไว้แล้ว <laughs> ถูกต้องแล้วถ้าถามตัวที่สามจะเป็นตัวสีเขียวอันนี้เป็นจากอะไรคะ
พุ่งเลย
อันนี้น่าจะจากว่านหางจระเข้
อ๋อ
ว่านหางจระเข
ก็ตัว
้
ว่านหางจระเข้มันมีสรรพคุณในการบำรุงเส้นผมอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
ทำให้ผมชุ่มชื่นครับไม่ให้แห้ง
อืม ค่ะ
อ๋อ
ตึงครับ
โอ
ใช่เพราะปกติ้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่รู้จักว่านหางจระเข้จริงๆเขาจะเอามาทาผิวใช่ไหม
เวลาโดนความร้อนอะไรก็จะรีบเอาว่านหางมาโปะไว้
ถูกต้อง อ๋อนอกเหนือจากผิวแล้วแสดงว่ามันสามารถช่วยเกี่ยวกับผมด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ลืมภาพจำมาได้หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าสมุนไพรเนี่ยเอาไว้กินเพื่อจะทำให้ร่างกายดีขึ้นอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีสรร่พคุณอื่นๆทั้งเรื่องของความสวยความงามด้านอื่นๆอีกด้วยก็ถือว่า
ใช อืม
กว่าจะได้มาแต่ละงานวิจัยอาจารย์คะต้องแอบถามราคาก่อนว่าราคาเราเริ่มต้นอยู่ตั้งแต่ที่เท่าไหร่ไปจนถึงเท่าไหร่คะอาจารย์ เอาเป็นกลุ่มยาก่อนกลุ่มยาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเป็น
กลุ่มยาเริ่มต้น
ฟ้าทลายโจร
จะขายอยู่ที่แผงละหรือว่า
ประมาณก็ได้ค่ะอาจารย์
กล่องละหรือไงคะ
เออ ตัวราคานี่ผมจำไม่ได้จริงๆ
อ๋อ
ตัวเนี้ยจะตกอยู่ที่ประมาณแผงละ15-20 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อก็ อื
อืมประมาณ
ม
ครับ
ได้ไม่เป็นไร
ใช่ก็ไม่แพงนะคะ
ประมาณ
ถ้าเป็นกลุ่มแบบพวกแชมพูหรือว่าเจลอาบน้ำล่ะคะ
จับต้องได้ เจียวน้ำล่ะคะ
ถ้าเป็นแชมพูกับเจลอาบน้ำเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ น่าจะ139หรือ159เนี่ยนะครับ
อื ม
อ่า
150
อ่าประมาณ
ประมาณ 150
150ครับ
150 บาท
อ๋อถือว่าไม่ได้สูงมากราคาจับต้อง
ครับ
ใช่ขวดละ150
ได้
บาทถ้าในส่วนของยาหม่องล่ะคะยาหม่องอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย40เท่าไหร่เอ่ย
40
40 บาทครับอืม
40 บาทเท่านั้นเองถือว่าราคาย่อมเยา
ครับ
45 บาท
45
45 บาทที่จริงอ่ะต้องบอกว่ามีเจ้าของผลิตภัณฑ์เข้ามาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะแต่เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเขาเขินกล้องเขาบอกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าของผลิตภัณฑ์กอบุญเฮิร์บนะคะมาแอบกระซิบราคาอยู่
ขอ ถูกต้องขอมอบ ให้กับอาจารย์เป็นคนพูดเองเลยตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะให้เห็นมากเลยนะยืนแอบหลังกล้อง
ใช่แล้วก็สามารถแบบช่วยสร้างกำลังใจช่วยแบบบอกให้ทีนี้จะถามอาจารย์ต่อว่ากว่าจะได้มาเป็นสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมันผ่านงานวิจัยมามากน้อยแค่ไหนแล้วเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละ
ใช่
โอ้
อืม
ตัวคะ
โอเคครับก็ถ้าเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางเนี่ยมันเป็น small win เนาะ มันก็
small win คือ
คือว่ามันใช้เวลาที่ไม่นาน
ค่ะ
อ๋อ
ที่จะทำขึ้นมาให้เป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างน้อยๆก็ใช้เวลาประมาณ3-6เดือนขึ้นอยู่กับว่าองค์ความรู้ดั้งเดิมเนี่ยมันมีอยู่มากน้อยแค่ไหน
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดไปจริงๆคือ จะมีผลิตภัณฑ์นอกจากนี้นะครับ
อืม
เช่นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็น แผ่นแปะแผลในปากอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าพวกผลิตภัณฑ์จากบัวบกอย่างเงี้ย พวกนั้นนะก็จะใช้เวลากันเป็นปีๆเลย
ค่ะ
บางผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหตลอดช่วงชีวิตคนน่ะกว่าจะออกมาเป็น
อืม
ผลิตภัณฑ์ได้ก็มันจะต้องใช้พวกสภาพกำลังในการวิจัยค่อนข้างเยอะ ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่า มันมีองค์ความรู้เดิมอยู่มากน้อยแค่ไหน
อืมทีนี้ขอถามอาจารย์สักนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของกอบุญเฮิร์บของเราเนี่ยค่ะได้รับรางวัลอะไรมาบ้างหรือยังคะหรือ
ครับ
มีมาตรฐานอะไรการันตีไหม่คะ
ว่าในส่วนของใช
โอเคครับก็จริงๆคือเรามีมาตรฐานการผลิตนะครับ
ค่ะ
เรากำลังจะก้าวสู่อาเซียน GMP ภายในปีนี้นะครับแล้วก็
อืม
ส่วนรางวัลเนี่ยไม่ได้ไปประกวดอะไรเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงพยายามจะส่งเข้าประกวดอยู่แล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยก็จะได้รับ
อืม
การรับรองจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา
ค่ะ
อย
ครับใช่ได้รับการรับรองของอย.แล้วว่า
อื ม ค่ะ
สามารถจำหน่ายได้ครับ
มั่นใจปลอดภัย
อืม
มั่นใจใช่ครับ
แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะปลอดภัยถ้าหากว่าซื้อไปใช้รับรองแล้วนะคะเป็นการการันตีนะ
แล้วจะไปหาซื้อที่ไหนบ้างคะอย่างตลาดตอนนี้ที่เราไปวางจำหน่ายอยู่มีที่ไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้สามารถ ซื้อได้ที่ตามร้านยานะครับทั่วๆไปเลยนะครับแล้วก็
อืม
อ๋อ
มีถ้าไปกรุงเทพก็จะมีร้านดอยคำช็อป
โดย
ค่ะ
นะครับ
คำช็อปอีกโอ้โห
ครับ
ก็จะเป็นแบบร้านที่เกี่ยวกับสุขภาพก็สามารถหาซื้อได้นะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะสั่งซื้อผ่าน Facebook
อ่าใช่
สแกนไลน์เลย
LINE OA
กอบุญเฮิร์บนะคะ
นี่
KORBOBOON HERBS นั่นเองค่ะนี่
นี่แล้วก็นู่นเมื่อกี้เจ้าของหันมาว่าได้รับมาตรฐาน
G
GPO หรือว่าเนี่ย <laughs> ต้องบอกที่จริงควรจะเข้ารายการเองเลยนะ แต่ยืนด้านหลังเนี่ยว่าเขินกล้อง
ก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่นำเรื่องของงานวิจัยมาต่อยอดอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะที่อย่างน้อยเนี่ยคนในพื้นที่รวมถึงพี่น้องประชาชนเองเขาก็ให้ความสำคัญกับการนำสมุนไพรเนี่ยมาใช้ในการรักษาโรคแล้วก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม
ครับ
อืม
ก็ดีใจอย่างมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีผู้ประกอบการเนี่ยสนใจที่จะพัฒนาพวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ
อืม
อืม
เราจะได้ก้าวข้ามจากที่เป็นเดิมที่ขายแค่วัตถุดิบ
อืม
ก็มาขายเป็นอย่างอื่นบ้าง
ค่ะ
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่จะทำให้พวกนี้ขายดีๆและขายได้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของความ โดดเด่น
อืม
อืม
ของผลิตภัณฑ์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผู้ประกอบการอาจจะต้องหาให้เจอด้วยตัวเอง
อ
ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์มีแผนจะพัฒนาต่อยอดอย่างผลิตภัณฑ์ของกอบุญเฮิร์บว่าต่อไปควรจะต้องเป็นสมุนไพรประเภทไหนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรดีคะ
ืม
อ๋อโอเคครับ ก็ ตอนนี้คือต้องดูเสียงตอบรับของลูกค้านะครับว่าเขาอยากให้พัฒนาไปในทิศทาง
ค่ะ
ด้าน
ไหน
อ
ไหนอืม
ครับตอนนี้ที่เราดู
ืม
คร่าวๆเนี่ย พวกผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรง
อืม
อ่า
โดยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยมากขึ้น
ค่ะ
ก็การดูแลสุขภาพผิวเนี่ยที่ ต้องการความละเอียดอ่อนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลักว่าจะต้องการวางไว้คร่าวๆไหมคะว่าอาจารย์คะว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรต่อไปหลังจากนี้
อืม โลชั่นไหมคะ
อ่า <laughs> ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนได้ไหม
อุ
อ๋ออุบไว้ก่อนด้วย
้ย มีอุบไว้ด้วยนะคะ
แต่ใช้สมุนไพรแน่นอน
ใช
ใช่ใช่ครับ
่
เออนะคะเพราะว่าถ้าสมุนไพรทั้งหมดทั้งเพเหล่านี้ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่เพิ่งนำมาจำหน่ายแล้วก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะนำมาใช้นะคะ
ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
8 ปีแล้วจ้า
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าการันตีคุณภาพได้
ถูกต้องนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญทางเภสัชศาสตร์ของมอเขาก็นำไปใช้เพื่อการรักษาให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วยก็ถือว่าเป็นการการันตีความปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้จริงจากงานวิจัยนั่นเองนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงคนไทยค่ะให้หันมาให้ความสนใจกับสมุนไพรเพื่อจะนำมาสู่การรักษาโรคหรือว่าบำรุงผิวพรรณกันมากขึ้นค่ะ
โอเคครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสมุนไพรเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะใช้รักษาตัวเอง
อืม
ในเบื้องต้นงั้นเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอ่ะเบื้องต้นสามารถใช้สมุนไพรรักษาได้เนี่ยก็อยากให้ใช้สมุนไพรกันไปเพราะว่าหนึ่งคือ
อืม
สมุนไพรเนี่ย ห่วงโซ่ของ ธุรกิจทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในประเทศไทยเกือบทั้งหมดเลย
อืม
เรียกว่าเกือบ100%เลยเพราะงั้นก็ช่วยเศรษฐกิจชาติด้วย
ค่ะ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปหาหมอหาเภสัชกร เพื่อที่จะใช้ยาแผนปัจจุบันนั้นรักษาต่อไป
อืม
นี่เป็นการช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นก็ถือว่าช่วยชาติได้ประมาณหนึ่ง
อืม
ส่วนผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรเนี่ยจริงๆผมถือว่าเป็นทางเลือก
ค่ะ
ค่ะ
ในการบำรุงผิวในการบำรุงผมหรือแม้กระทั่งในการดูแลตัวเอง ด้วยความที่เป็นสมุนไพรเนี่ย side effect จะน้อยอยู่แล้วอาการข้าง
ค่ะ
อืม
เคียงจะมีไม่เยอะมาก
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างสบายใจ
อืม
นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพก็
อืม
ก็มีเสียงที่ตอบรับมาอย่างค่อนข้างดีนะครับว่า
ค่ะ
อืม
ใช้แล้วโอเคใช้แล้ว ชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งการันตีได้ครับ
ค่ะ อืม
แต่จริงๆเนาะ
อืมและในส่วนของปริมาณการใช้ยาเนี่ยล่ะคะเหมือนบางคนเนี่ยอาจจะแบบพอเป็นสมุนไพรปุ๊บเออไม่ต้องกลัวเรื่องปริมาณทานไปทานไป
หรือว่าใช้มากเกินไป
โอ้โห
มีคำแนะนำ
อืม
จริงๆ
ไหมคะ
จริงๆคือใช้ตาม ที่ระบุไว้ข้างกล่องได้เลยครับอย่า
อ
ค่ะ
ไม่ควรเกินกว่านั้น
า อ
อืม
ครับเช่นืเขาบอกว่ากินครั้งละ1-2เม็ด
ม
ก็คือครั้งหนึ่งกินได้ไม่เกิน2เม็ดอย่า
ค่ะ
ใช่
ไปกินเกินนั้นครับ
ห้ามกิน3เม็ด
อ่า
ข้างกล่องเขาเขียนยังไงก็ทำตามแบบนั้นนะ
คือมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีแต่โทษในระยะเวลาถ้าเกิด่เราบริโภคเกินความจำเป็นต่อร่างกายมันก็จะ
ครับ ใช
ใช่ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ด้วยทีนี้อาจารย์ค่ะอย่างผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะนำสมุนไพรมาสู่งานวิจัยแล้วก็นำไปเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องติดต่อช่องทางไหนแล้วก็เราให้บริการยังไงบ้างคะขออนุญาตสั้นๆค่ะอาจารย์
โอเคครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ได้นะครับก็
ค่ะ
074-288-911
อืม
ค่ะ
หรือติดต่อมาที่ทางกอบุญเฮิร์บนี้ก็ได้นะครับทาง
อืม
ไลน์
เราขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะคะสามารถติดต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะอืม
เนี่ยครับ ครับ ก็ แจ้งมาได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาอะไรแจ้งมาคร่าวๆได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป
อืม
มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยเพื่อที่จะ
ค่ะ
มีพันธกิจเนี่ยเพื่อที่จะรับใช้สังคมรับใช้ชุมชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยินดีเป็นอย่างยิ่งถ้าทางเกษตรกรผู้ประกอบการอยากจะต่อยอด
อืม
ผลิตภัณฑ์พวกนี้สู่ สมุนไพรเนี่ยสู่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับ
อ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ืมใช่ค่ะ
นอกจากจะเป็นงานวิจัยที่ทางมหาวิทยาลัยทำอยู่แล้วเนี่ยก็ยังตอบโจทย์กับความต้องการของสังคมเพื่อจะสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนใครสนใจผลิตภัณฑ์กอบุญเฮิร์บก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ ขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ที่มาพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์เรื่องของการนำสมุนไพรมาใช้เพื่อสุขภาพและก็ร่างกายของเรานะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณค่
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ะ
ครับ
ะ